มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับเห็น
ครับ
ค่ะ
ว่านี่นะฮะเรื่องของคุณกิตินันเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
คือเขาเนี่ยไปเที่ยวมา
ค่ะ
นะครับเขาไปเที่ยวไหนมานะ
อ๋อ
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวสปปลาว
ที่เราสอดส่อง ไปเที่ยวลาวนะครับแหมแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
อ่าใช่ครับ ก็ไปสวรรณเขตมานะฮะที่อยู่ติดกับมุกดาหาร
อ๋
อืม
ก็เป็นเมืองที่โอเคฮะดูแล้วราบเรียบดีแล้ว
อ ทำไมฮะ
ก็มันเหมือนกับว่าชาวบ้านเขาใช้ชีวิตกันเรียบง่าย
อื
เหรอฮะคุณไป
อืมแต่ว่าของ
ม
ดูส่วนไหนเนี่ย
ขายก็มีเยอะนะฮะ
อ่า
ก็โดยเฉพาะตลาดที่เรียกว่าตลาดสิงคโปร์
อ
อ๋อเหรอฮะอ้าวแล้วคุณไปลาวแล้วทำไมไปสิงคโปร์ได้
ืม
เขาชื่อตลาดครับ
ซื้อตล
อ๋อเหรอฮะ
ชื่อตลาดก็เหมือนกับเมืองไทย
าด
อ๋อ
มีชื่อตลาดปีนังแถวคลองเตยอะแหละ
อืมอืม
อ๋
อ๋อ
คุณ
อ
เออแต่ก็ไม่ค่อยไปดูอะไรมากก็คือดูบรรยากาศเฉยๆว่าเป็นยังไง
นะครับ
แล้วเทอร์มินอลเป็นยังไงบ้างเทอร์
เงี้ย
อืม
มินอล
เทอร์มินอลอ๋อไปโคราชใช่ไหม
ยิ่งใหญ่อลังการไหมเขาไปหลายที่ค่ะ
ก็อลังการดีอ๋อ
เยอะมากนะครับ
<laughs> เยอะมากนะคะถ้าใครได้ติดตามในโลกโซเชียลของเขาแล้ว
แต่ว่าเรื่องของคุณที่จะมาเล่านี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลาวเหมือนกัน
เออ เกี่ยวกับลาวเหมือนกัน
เกี่ยวกับลาวเหมือนกันแต่ว่าเกี่ยวกับรัฐบาลลาวนะฮะที่มีนโยบายในการรัดเข็มขัดนะฮะ
อืม ค่ะ
ทำไมฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรถประจำตำแหน่งนะ
อืม
อ๋
ฮะ
อ
คือจา
ืม
อ
กที่เราเห็นแต่ละประเทศไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศไทยนะฮะรถประจำตำแหน่งอย่างนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อ่ะมี
อืม
นะฮะ
แน่นอนมีแน่นอน
มีแน่นอนก็อย่างหรูกันกระสุนอะไรประมาณเนี้ยแต่ของเรานี่ก็คือจะเหมือนกับว่าจะลดลงมานะฮะลดระดับ
อ่าอ่าอ่า
ทำไมฮะ
อืม
ลงมาเป็นรถธรรมดานะฮะที่วิ่งได้
สองแถว
อุ้ย
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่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 ใช่ขนาดนั้น
อาจ่จะแบบระดับธรรมดาหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่หรูหรามาก
ระดับที่ชาวบ้านเราซื้อได้อะ
อ๋
เออเออเออ
เออว่าอย่างนั้นนะฮะ
อไม่ใช่แบบว่ากันกระสุนอะไรขนาดนั้น
เออ
ไม่ถึงขนาดนั้น
อื
ครับผม
นะฮะโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีลาวทองลุนศรีสุรัตน์นะครับขอไปครับทองลุนศรีสุริศประกาศว่าตนเองนะครับยินดีส่งรถประจำตำแหน่งราคาแพงคืนให้กับรัฐบาลนำไปประมูลขายนะฮะ
ม อืม
แล้วไปซื้อรถยนต์ที่มีคุณภาพดีราคาสมเหตุสมผลมาใช้แทนเพื่อช่วยรัฐประหยัดงบประมาณได้มากมายมหาศาลทั้งค่าน้ำมันเชื้อเพลิงประจำวันที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ค่าซ่อมบำรุงค่าใช้จ่ายในการรักษาสภาพและอื่นๆอีกด้วยนะฮะพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลลงไปจนถึงพนักงานพื้นฐานของหน่วยงานต่างๆ
อืม
ปฏิบัติมาตรการต้านการฟุ่มเฟือยอย่างเคร่งครัดตามที่รัฐบาลชุดที่แล้วเคยออกคำสั่งไว้นะฮะโดยหน่วยงานต่างๆก็ต้องพิจารณานะฮะว่ามีรถยนต์คันไหนราคาแพงมีกี่คัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเอาไปประมูลออกประมูลขายได้ไหมตามนโยบายของท่านนายกนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งนโยบายนี้ประชาชนชาวลาวต่างออกมาชื่นชมอย่างกว้างขวางต่อวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาของชาติเพื่อสร้างความที่ดีอยู่ดีให้แก่ประชาชน
อืม อืม
ซึ่งเคยประกาศไว้ว่าภายใน5ปีจะต้องพ้นจากการเป็นประเทศด้อยพัฒนาอย่างสิ้นเชิงนะครับ
โอ้โห
โอ้อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับใน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะฮะ
การลดเขาเรียกว่าลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาล
อ๋อ
ครับ
นะครับโอ้โห
อืม ค่ะของนี้นิวค่ะ
เห็นแล้ว
มาก
อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีเหมือนกันคุณณรงค์
อะไรครับ
จะพูดดีไหมพูดเถอะ
อะไรฮะอะไรฮะ
เป็นเรื่องของกระดาษทิชชู่ค่ะ
ทิช
อ่า
ที่เขาไม่เอาไว้ใช้เช็ดก้นนะ
ชู่
ฮะ
แล้วเอาไป
เออ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำไม
มาดาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืม
เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นในห้องน้ำสนามบินนาริตะค่ะประเทศญี่ปุ่นซึ่งสร้างความแปลกใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะเมื่อพบว่าภายในห้องน้ำเนี่ยติดตั้งกระดาษทิชชู่2ม้วน
ครับ
ม้วนหนึ่งเนี่ยอย่างที่เห็นกันก็คือเป็นม้วนปกติกระดาษชำระ
อ่า
เอาไว้
ปกติเอาไว้เช็ดก้นปกติ
อ่า
อืม
ส่วนอีกม้วนหนึ่งเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าค่ะแล้วก็เมื่อดึงออกมาเนี่ยพบว่า Welcome to Japan
เหรอ
หืม
ซึ่ง Welcome to Japan เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ
อ้าวเหรอ
อ๋อเก๋ไหมซึ่งเป็นบริการพิเศษของบริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ของญี่ปุ่นค่ะนี่เขามีผลงานวิจัยด้วยนะคะว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนั้นเนี่ยมีปริมาณเชื้อโรคมากกว่าโถส้วมถึง5เท่า
ดาจอมือถือ
เฮ้ย
จึงมีเนี่ยแหละกระดาษทิชชู่เนี่ยสำหรับเช็ดโทรศัพท์มือถือเกิดขึ้นมาค่ะ
อืม
อันนี้เพิ่งรู้นะฮะ
อืม
เหมือนกันเลยล่าสุดค่ะติดตั้งไว้ในห้องน้ำ7แห่งภายในสนามบินนาริตะค่ะจำนวน86จุดภายในห้องสุขาแล้วก็ข้างเครื่องเป่าลมที่อ่างล้างมือจนถึงวันที่15มีนาคมปีหน้า
ใช่ อืมครับ
ครับ
และเจ้าตัวนี้ค่ะเจ้ากระดาษม้วนตัวนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากถึงกับมีนักท่องเที่ยวค่ะหยิบทั้งม้วนเนี่ยก
เดี๋ยว
อืม
ลับไปเป็นที่ระลึก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หยิบกลับไปมันเอื้อประโยชน์ได้เยอะไงคะจนสนามบินต้องประกาศขอร้องว่าใช้อย่างเหมาะสมค่ะ
นั่นน่ะสิ ทำขายดีไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าทำขายเถอะ
มันก็เกินไปนะบางที
หยิบกลับไปทั้งม้วนเลยอ่ะ
คือเอาแค่แผ่นเดียวก็พอแล้ว
พอ
อืม
เขาให้อะวัตถุประสงค์ของเขาคือเช็ดหน้าจอ
ประมาณพอ เออ
ใช
ใช่
โอ้ไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยทำขายมาเหอะทำ
ชาติไหนเนี่ยทำ
เออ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 
ขายเหอะเออนะ
แม่นะครับเดี๋ยวใครไปญี่ปุ่นฮะก็ต้องไปลองดูคือ
นะ
อืม
แต่อย่าหยิบของเขามาเยอะนะ
ไป
นั่นน่ะ
คะ
นะฮะแค่แผ่นเดียวก็พอแล้วเช็ดหน้าจอพอนะ
สิ
เออเออ
ครับ มากันที่ของผมดีกว่าครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลนะครับเกี่ยวกับ
อืม
ฟุตบอล
นักเตะฟอร์มห่วย
ฟอร์มห่วย
อ้าว
ฟอร์มห่วยครึ่งทางของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ
ฟอร์มห่วย อ๋อ ฮะ
โอ
ครับซึ่ง
ค่ะ
้
เขามีการเปิดเผยเป็นทีมเลยนะฮะ
อืม
อืม
ตั้งแต่นี้เลยครับตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปจนถึงกองหน้าเลยครับ
อืม
อ๋อครับ
ของทางด้านของเว็บไซต์ go.com ครับ
ค่ะ
เขาได้จัดทีมยอดแย่ผลงานไม่คุ้มค่าตัวนะฮะ
โอ้โห
นำโดยผู้รักษาประตูทีมลิเวอร์พูลครับลอริสคาริอุสที่ถูกแฟนหงนะฮะ
คาริอุส
โจมตีอย่างหนักนะครับในเกมที่บุกไปนำบอร์นมัธก่อนแต่สุดท้ายครับกลับพ่ายแพ้ไป3-4นะฮะ
อืม
ตามมาด้วยแบ็คขวาวัย
อืม
29 ปีของมิดเดิลสโบรครับอันโตนิโอบารากันครับกองหลังเลสเตอร์ซิตี้ทางวอลแกนขอโทษครับเวสมอร์แกนแล้วก็โรเบิร์ตฮูดครับที่ผ่านไป
อืม ค่ะ
17 นัดเนี่ยปล่อยให้ทีมเสียประตูไปถึง 29 ลูก
อื
โอ้โห
ต่อด้วยแบ็กซ้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอาร์เธอร์มาซัวกูครับที่ได้รับการลงสนามไม่สมกับค่าตัว
ม
6.2 ล้านปอนด์
อู้ my
โอ
เลยนะฮะ
god เย้อะมาก
มาดูทางฝั่งกองกลางบ้างครับอย่างริยาดมาเรสของเลสเตอร์ซิตี้ครับอดีตผู้เล่นยอดเยี่ยมฤดูกาลที่แล้วนะฮะ
เออเออ ค่ะ อืม
อืม
ปีนี้ไม่สามารถแบกทีมได้เหมือนเคยนะ
อ
อ๋
ครับ
ื
อ
ส่วนคนนี้ครับมิดฟิลด์หัวฟูนะฮะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างมารุยานเฟไลนี่นะฮะ
ม <laughs> เออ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  ค่ะ
ก็เพิ่งถูกสาวกนะครับรุมโหอย่างหนักเลย
โอ้ตายแล้วน่า
อ้าว
หลังเป็นคนที่ทำให้เสียจุดโทษท้ายเกมทั้งที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งถูกเปลี่ยนลงมาครับทำให้ทีมเ
สงสาร อืม อืมอื ม
อ๋อ
สมอกับเอเวอร์ตันนะครับ1-1 ครับ
ค่ะ
วาย
ตามมาด้วยมิดฟิลด์เจ้าของค่าตัว 15 ล้านปอนด์ของบอร์นมัธครับจอร์แดนไอฟ์คนนี้ก็ถูก
อืม
นะครับอยู่ใน list เหมือนกัน
อืม
ส่วนกองหน้าครับแข้งจอมเก๋าของเซาท์แฮมป์ตันครับเชนลองยังคงเป็นความหวังในแดนหน้าของทีมไม่ได้
อืม
อ
ครับผม
อืม
เช่นเดียืวกับกองหน้าหน้าใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างวินเซนต์
ม
ยานเซนส์ครับที่ซัดไปเพียงแค่ลูกเดียวในลีกนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
และคนสุดท้ายครับดาวยิงทีมชาติอิตาลีของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับซิโมเน่ซาซ่าที่ถูกยืมตัวมาจากยูเวนตุสก็ยังยิงไม่ได้เลยครับ
อือหือแต่ละคน
โอ้เป็นนักฟุตบอลนี่ต้องแบกรับความกดดันไว้สูงเหมือนกันนะคะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับโดยเฉพาะนักเตะที่ค่าตัวแพง
ความคาดหวัง เออ
ถ้าเผื่อเล่นไม่คุ้มค่าตัวนะ
อืม
ก็โดนกันไป
ครับหรือว่าฟอร์มไม่ดีก็โดนนะครับหลายๆคนนี่โอ้โหคือพอยิ่งค่าตัวเยอะนะฮะแบบบางทีเขาก็มีความรู้สึกว่า
บายบาย
อืม
คือคนดูคาดหวังไง
อืม
อืมอืมอืม
อย่างเช่นพอป็อกบาอย่างเงี้ยค่าตัวโอ้โหสถิติ
อืมอืม
ขนาดนั้นของสโมสรของโลกนะแบบโอ้โหรู้สึกว่ามันก็มีความกดดันนะครับทำให้ฟอร์มการเล่นอาจจะมีปัญหา
อือหือ กดดัน
อืม
เออนั่นน่ะสิฮะ
นะครับก็อยู่ที่ความแข็งแกร่งของจิตใจนักเตะด้วย
อ๋อ
อืมใช่
ครับ
จริงค่ะ
ครับและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์ www.manager.co.th ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ